อ่ะวันนี้เรามาดูไฮไลท์กีฬาอะไรอีกครับ
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำนะครับ swimming เอานี้นะ
ว่ายาก
ไหวไหมล่ะไหวไหมล่ะเหนื่อยยัง
ไหว ไหว
เขาไม่ค่อยไหว
เอาไหวไหมเนี่ยตกลง
ไหวไง
หรือจะพอแล้ว
ไหวดิไหวดิ
เอามาโอเค กีฬาว่ายน้ำนะครับ
การเราว่ายน้ำก็ต้องเป็น
เลือกตัวก่อนเลยเลือกตัวก่อนเลย
คนเดิมตลอด
เลือกเลยพอเลือกยังเลือกแล้วเหรอ งั้นผมมันต้องเป็นจระเข้แน่นอนที่สุดครับการว่ายน้ำ ถึงจะเหมาะสม
ใช่เขาเคยไปจระเข้ช้ามาก ปวดไหล่
กดเข้ามาพี่
ว่ายน้ำยังไง
กดเข้ามาครับพี่กดเข้ามาครับ
ว่ายน้ำอย่างไร
พี่กดเข้ามาครับ
ว่ายน้ำอย่างไร ว่ายน้ำอย่างไร ว่ายน้ำอย่างไร
วิธีว่ายนะฮะ อะไรวะเนี่ย <coughs> ทำไงเนี่ย ชาร์จ ก่อนที่จะสตาร์ทกดนิ้วโป้งค้างไว้
แล้วว่ายน้ำ
พอสตาร์ทปุ๊บให้สวิงยกขึ้น สตาร์ทปุ๊บยกขึ้นปุ๊บก็จะกระโดดใช่ไหมพอลงไปว่ายน้ำปุ๊บก็ ยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงงี้ยกขึ้นยกลงงี้ แล้วมีท่า butterfly มันจะมีเปลี่ยนท่าไปเรื่อยใช่ไหม ก็ต้องทำมือตามเขาแบบนี้กับแบบนี้
โอ้ my god
อ๋อจะมีเบิร์ด
โอเคป่ะ จะมีท่าบอกท่ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยให้มองโอเคไหม ถ้าถ้า super swimming คือให้กดนิ้วโป้งค้างไว้แล้วก็สวิงเร็วปุ๊บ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 ใช้ท่าใช้ท่าพลังโอเคป่ะ ชาร์จก่อนจะ turn ก่อนจะตีตัวกลับใช่ไหมกดนิ้วโป้งค้างไว้และ
เออ
turn ก็ชกไปหน้าชกไปหน้าถีบแล้วว่ายกลับมาไม่ใช่ถ้าไม่ตายกดนี้แล้วก็สวิงสวิงสวิงแต่เวลาจะตีว่ายกลับไงบีบแล้วก็ชกไปข้างหน้าโอเคป่ะ
ให้ไม่ตาย
โอเคเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วอยาก
เวลา turn turn พร้อมไหมนะพร้อมไหมนะโอเค
เฮ้ย
โอ้ยเหนื่อยจังเลยหมดกีฬานี้แล้วพักมันได้ไหม
Mario
สวัสดีครับกลับมากับไฮไลท์กีฬาโอลิมปิกนะครับ นิ้วโป้งชาร์จ เฮ้ยฟ้าทำอะไรวะเนี่ย
แล้ว
ว่ายน้ำ ว่ายน้ำด้วยความเร็วสูงโอ้โห
ข้อที่สาม
ตอนแรกตามเจ้าหญิงพีชอยู่ครับตอนแรกเจ้าหญิงพีชนำมาตลอดเลยครับต้องดูครับไฮไลท์ต้องดูเลยฮะ โอ้โหครับตอนแรกเนี่ย Mario ทำทำจระเข้งงอ้าวถึงเวลาแล้วเหรอตอนแรกจระเข้เกือบโดนแล้วฮะ Mario หลอก นี่ครับแล้วเจ้าหญิงก็ว่ายน้ำมาตลอดเลยครับ Sonic มันวิ่งหรือมันว่ายวะเนี่ย
ต้องคนนี้แหละ
ครับสายตูดสายตูดสายตูดดูดิเจ้าหญิงว่ายเร็วมากเลยอะ ใช่ไหมใช่เพียงไหมเนี่ย
ใช่
ดูกลับตัวจระเข้ยังช้าอยู่ครับไม่ทันเจ้าหญิงเลยครับดูแต่พอดีใช้ทำไม่ตายครับหมุนติ้วแซงมาโค้งสุดท้ายโอ้โหได้ที่หนึ่งไปใจแล้วครับ
เขาก็ยังวิ่งเร็ว
โอ้โหจริงเพียงถ้าเกิดท่าไม่ตายเต็มกดอย่างนี้นะแล้วก็ว่ายว่ายว่ายอย่างนี้
ยังไม่เต็มเลย
ยังไม่เต็มหรอ
วิ่งเร็ว
โอ้โหเจ้าหญิงว่ายเร็วมากเลย ได้นะครับจระเข้ครับ กีฬาเดิมหรือจบแล้วพอ
เวลาเดิม
อ่ะอีกสักรอบหนึ่งนะครับเรามาดูไฮไลท์อีกครั้งหนึ่งเปลี่ยนตัวไหมหรือว่า
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนนะครับ
เพราะแค่พลาดไปหน่อย
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่าพอจะช้าก็แค่อย่างนี้
มาพาวกดตัวนี้ค้างไว้พอจะว่ายปุ๊บก็กระดกขึ้นแค่นั้น
ตอนนี้พออยู่ที่หนึ่ง
โอ้ยใครใครใคร
ไม่ใช่พอ
พอได้ที่สอง
อีกแล้วเนี่ยอีตาเพียง
ใครได้ที่สอง
เพียง
เพียงใช้ท่าไม่ตายไหมเนี่ย
พอไม่ได้ใช้เลย
เมื่อกี้ใครไปโดนปุ่มโฮมไม่เพียงก็ป้าแน่ๆเพราะพอไม่มี
ไม่ใช่เขา
ป๊าป๊า
อ่าใช้อีกรอบครับเมื่อกี้มีอุบิเหตุ
ป๊าทำไม ทำไมพอทำอย่างนี้แล้วเกิดสีแดง
สีแดง หมายถึงสีแดงตรงเกตใช่ไหมถ้าว่ายน้ำมันต่างจากกีฬาอื่นนะถ้าเราว่ายแรงไปแรงจะหมดมันจะแดง ต้องว่ายให้อยู่ตรงเหลืองๆ แล้วก็พักหน่อยพักหน่อยโอเคไหม อ่า
เอาวิ่งเร็วไปเลย
อ่าอีกรอบนะครับไม่เปลี่ยนตัวนะครับจระเข้ยังคงเป็นผู้ชนะ
พอวิ่งเร็วที่สุดในโลก ตอนนี้ ไปทำ
โอ้ยเพียงเข่งเทน้ำไม่ตายเป็นแล้วโอ้ยเกือบแพ้เพียง
พอได้ที่สามพอได้ที่สาม
เหมือนเดิม เริ่ม
เหมือนเดิมนะครับแข่งกันสามรอบครับจระเข้ยังเป็นฝ่ายชนะอยู่
พอก็ยังได้ที่สามอ่ะ
สี่สิบเก้าวินาท
ทำไมพีอก็ยังได้ที่สามอ่ะ
ก็ไม่รู้เอาเอาต่อไปละ
อ่า
เอาต่ออีกเหรอมันขนาดนั้น
ก็ทำไมพอ ออกแปลกๆ
อ่ะอีกรอบครับอีกรอบครับ ในในน้ำจะไปสู้จระเข้ได้ยังไง
เขาก็หายเร็วไปเลยอะ อุ้ยเริ่มอะไร
สุภาพ
ไม่หลุดไม่เป็นไรลูก เฮ้ยปลาใช้ไม่ไหนเนี่ย โอ้โน
พอได้ที่สอง
พอได้ที่หนึ่งพอที่สองเหรอเพียงไม่หลุดแหม่เพียงไม่หลุดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอโทษขอโทษ โหเล่นจนไม่หลุดอ่ะนี่ มีเกมเนี้ยนะเล่นกันไม่หลุดได้เนาะ เอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบขออีกรอบครับ
พออยากดูไฮไลท์จัง
โอ้ยขอโทษขอโทษกดผิด ไป เอาใหม่ใหม่อีกรอบนะรอบสุดท้ายแล้วได้ไหม
ได้
โอ้พอขึ้นมาเมื่อกี้เพียงไม่หลุดอย่าเพิ่งดีใจ
โมโห
เอากันเลยไปอ่ะ
พอได้ที่สาม
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
อ๋อมันหยิบมีที่แต่หยิบขึ้นมาแต่ตอนนั้นมันได้ที่หนึ่งนะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ่าดูไฮไลท์หน่อยดูไฮไลท์หน่อยเกิดอะไรขึ้น ไป ตอนแรกครับโอ้โหจระเข้เองดูช้าๆอยู่
Sonic ไม่ว่าอะไร
Sonic วิ่งมันว่ายไหม
Sonic วิ่งหรือว่า
นี่นี่ตอนตอนนี้ตอนถีบนี่กดชาร์จใช่ไหมถ้าเกรดเต็มปุ๊บเราค่อยชกนะแล้วถีบนะจะพุ่งไปแรงแบบเมื่อกี้ เฮ้ยตอนนี้พอนำแต่ว่าใจเย็นครับจระเข้ทาไม่ตายมาแล้วฟึบนี่โค้งสุดท้าย อ่ะอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายครับเป็นกีฬาที่ ทุกคนในบ้านเราชื่นชอบมาก อ่ะ
ไม่ชอบ
บ้านเราชอบว่ายน้ำเนาะอ่ะสักทีหนึ่ง ทีหนึ่งพอครับพอจระเข้ชนะมาตลอดเลย
Oh no!
โอ้ยพลาดโหนอ เอาพลาด เอาชนะเหรอเนี่ย นี่ขนาดพลาดเลยเนี่ย
คนที่สอง คนที่ห้าไม่กาอยากดูไฮไลท์จัง
อ่าโอเคดูไฮไลท์
ทำลาย
ฮะได้ไงเนี่ยป๋าเล่นมั่วมากเลยเมื่อกี้
ทำลายอะไรอ่ะ
ทำลายสถิติโอลิมปิก ทำลายสถิติโอลิมปิกครับโอ้โห นี่เป็นโอลิมปิก record นะครับอ๋อ ช็อกช็อก ดูไฮไลท์เนี่ยป้าถีบพลาด
ไหลเขาพัง
ป้าพลาดเนี่ยเนี่ยโอ๊ยพลาดอ่ะไม่มีแรงพุ่ง
เพราะว่าเขาใช้พลังนะ
เนี่ยแล้วอยู่ป้าพุ่งมากดผิดหรือไงไม่รู้เนี่ยยาวเลยเนี่ยกลายเป็นทำลายสถิติโอลิมปิกไปเลยครับด้วยความบังเอิญ สัญชาตญาณดูอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อกี้ ทำลายสถิติโอลิมปิกโอ๊ยพอหลอกป้าอีกแล้วโดนไปแล้วครับ
เขาไม่เชื่อ
ว่าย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 
ว่ายว่าย
เฮ้ยว่ายครับ
โซนิกนี่มันว่ายหรือวิ่งอะ
ว่ายเออ Sonic วิ่งจะชับ
ทุกคนว่ายหมดเลยดู Sonic
พุ่ง อยู่นี่ก็ติดทางไม่ตายเฉยเลยพุ่งพุ่งไปด้วยความเร็วพุ่งไปด้วยความเร็วแล้วก็ทำลายสถิติโอลิมปิกครับโอ้โห
ก็เลย
เย้เย้ดีใจมากครับ ทำลายสถิติโอลิมปิกครับโอ้โหเป็นที่น่าจดจำว่ายน้ำร้อยเมตรครับ เอาอีกเหรอลูก พอแล้วมั้ง อ่ะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ
ที่แบบไปเลย อยากให้แบบ
ช่วงนี้ก็จะม
เก็บเข้าไปในบ้านมีสิง
ี ภาพกีฬาของเรา ไฮไลท์โอลิมปิกมาให้ดูนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
หลายครั้งแล้วอ่ะป๊าป๊า